เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง QNP ZERO TV นะครับก็นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัดกันใน map ที่มีชื่อว่าเอ่อมันชื่อ map อะไรวะ <laughs> โอเคล้อเล่นล้อเล่นมันชื่อว่า sad horror นะครับผมนะก็เป็น map ที่มึงไปไหน
เป็น map ที่ so sad มาก
ใช่เป็น map ที่ so sad ไม่ใช่ มันเป็น map เกี่ยวกับ map เอ่อความน่ากลัวนะครับผมซึ่งก็มันจะน่ากลัวยังไงก็ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับผม ไป
เวลายืนนิ่งๆนานๆแล้วจอแม่งแบบเหมือนจอแม่งซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกรัว
ๆ วิ่ง โอ้ยวิ่งมี stamina ด้วยอะ
ๆได้แต่ stamina มันลดเป็นข้อๆอะ
เออ เฮ้ย แปลก เฮ้ย อะไรแปลกอะไร เฮ้ย
อุ้ย
คุณยาย
อุ้ย คนแก่ผู้สูงอายุ
เฮ้ยวัตถุโบราณ
เฮ้ ฉันโล่งใจมากที่เห็นว่ามีคน
เออ
อื่นตื่น ในเวลานี้
Go to the
ยังไงต่อครับ
ไปที่ท่าเรือไปไปที่ท่าเรือ
เดี๋ยวละ อ๋อเขา skip แล้ว skip แล้ววิ่งเลย skip แล้ววิ่งเลยไม่ไม่สนใจเนื้อเรื่อง
วิ่ง
อ่ะแล้วมันชี้ยังไง
เฮ้ยกดทีเดียวได้ปุ่มวิ่งอะปุ่มวิ่งกดทีเดียวได้นะ
เอาไว้กดตรงไหนอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ
ปุ่มวิ่งไม่มีอ่ะ
กดคลิกโง่ๆเลยพี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะตกอยู่กับพื้นอ่ะคืออะไร
โน้ต
ใครเก่งอังกฤษอะมาเคลียร์หน่อยสิ
โอเคกูจะไม่อ่านแล้วกันยาวเหลือเกิน
เดี๋ยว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 ไปไหนกัน รอกูด้วยดิ
Follow the portal stone from
อยู่ ท่าเรือเนี่ย
เฮ้ย ไปไหนกันน่ะ
มันบอกให้ ตาม
เดี๋ยวทำไมทิ้งพี่ไว้
หินเหรอ
อันนี้กดวิ่งได้ไหมเนี่ย
มันให้ตาม มันให้ตามหินนี้ไป
ก็วิ่งได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วไปไหนต่อ
มันให้ตามหินเนี่ยให้ตามหินม่วงๆไปเนี่ย
หินม่วงม่วง
หินลอยได้เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่เอาไปไหนแล้ว
พี่
อ๋อ
โอ้ผมเดินมาก่อนแล้วอ่ะผมวิ่งอ่ะผมติดผี
ทำไม ทำไมรู้สึกว่าหน้าจอมันสั่นตลอดเลยนะ
เอ้ยติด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 ด้วย
ไม่รู้สิ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะกระจอกจังวะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลยอ่ะ ขอความน่ากลัวกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ไปได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยวัตถุโบราณอีกชิ้นเหรอ
ใครวะ
เฮ้ยปลูกกูไม่สนใจปลูกกู skip รัวๆปลูกกู don't care
อะไรอ่ะ
Look for house with the light on
ลุงดับเบิลรอ ดับเบิลรอดับเบิลดอ
เราไปหาบ้านที่ไฟ
ให้หาบ้านหาบ้านที่เปิดไฟอย่างนั้น
หาบ้านที่เปิดไฟเหรอ
หรือให้หาบ้าน
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยเจอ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 แล้วเจอแล้วย้อนสอนมาย้อนสอนมา
อนุสาวรีย์ชัย
ย้อนไปทางไหนล่ะ
ย้อนตามย้อนสอนย้อนสอนกลับมาที่ไอหินสีม่วงอ่ะ
เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาใน Garry's Mod นี่ว่า
<laughs> แล้วมัดไปไหนวะ
เออน่าจะกำลังโหลดพี่
โหลดเข้าแบบตึงๆโอเคมาละ
มันบอกให้ explore
ด้วยด้วยความว่าต้องแชร์เน็ตเข้าอีกเครื่องนึงด้วยอ่ะมันก็เลยช้าอย่างนี้แหละ
เอ๊ะ แปลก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 ๆนะตรงนี้แปลกๆนะ
explore the area
สำรวจพื้นที่ แค่เนี้ย
the the poster
โอ้
door
เฮ้ยมีข้อความไม่อ่าน
ประตู เปิดได้ไหม
look like someone
ประตูเปิดไม่ได้เลย
เมื่อข้อความอ่านยาวไปไม่อ่าน
อะไรอ่ะค้นหาประตู
Find the monster door มึงให้กูหาประตู monster เลยเหรอ
โอ้ เอางี้เลยเหรอน้อง
ไอ้เหี้ยเขาวงกต
แปลกๆแล้วทำไมกูรู้สึกว่ามันจะต้องไอ้นี้ต้องต้องวิ่งหนีเฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมตรงทำไมตรงนี้มันแดงๆออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 
จุดเริ่มต้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ยินเสียงอะไรแฉะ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 
เอ้ยเหี้ยใคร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 อะไรแฉะใครแฉะอะไรใครแฉะ
ใครแฉะอะไรใครทำอะไรแฉะ
ใครทำน้ำหกเหรอไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ประตูนี้เปิดภารกิจยังไม่สำเร็จพี่ภารกิจยังไม่สำเร็จยังไม่ใช่ประตูนี้
กูรู้สึกมันเปิด โอ
เออ้ รอเล่น
ผมว่าผมเจอแล้วว่ะพี่ผมว่าผมเจอแล้ว
เจอไหม เฮ้ยเหี้ย
เนี่ย
โอ้ย
เอางี้เลยเอางี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยงู งู
มึงเอางูมาล่อกูเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่ พี่หน้าตาหล่อมากเลยพี่พี่หน้าตาหล่อมากเลยอ่ะ
เกม
มึงเอางูมาล่อกูเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
ใจเลยเจอสามชิ้นเลยไม่แบ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเราเราเราจะไปบุก Nether แล้วเราจะไปบุก Nether กันแล้ว
วิ่ง
ไมครับเหรอ
วิ่งเลย
ไปเราจะไปบุก Nether
เออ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 ทำไมอยู่อยู่เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย cutscene
เฮ้ยอะไร เฮ้ยคัตตีน
cutscene ที่เราสามารถขยับหัวได้
หายแล้วว้าวว้าวโว้ยไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ย
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเราด้วย
โอ้
พี่บันนี่มันพี่บันนี่นา
ไอ้บ้านเออเอ้ยโอ้ยเหี้ยพิพัฒน์
วิ่งดิจะดูทำไมแล้ว
เฮ้ยพี่บันพี่บันใจเย็นก่อนพี่พี่บันเรามีอะไรเราคุยกันได้สิพี่
วิ่งวิ่ง เฮ้ยมองไม่เห็นทาง เฮ้ยมองมองแทบไม่เห็นทางเลยอ่ะ
โอ
ผมต้องกดต้องกดสีค้างด้วยต้องกดสีค้างซะด้วย
้
เรียบร้อยผมโดนแดกไปแล้วฝากด้วยนะทุกคน
อืม ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว
รอด แล้วแล้วแล้วผมจะเกิดไหมเนี่ย
อาจจะต้องอาจจะเป็นเหมือนรีมิกก็ได้
โอ้ไม่รู้
เฮ้ยทำไมทำไมวิ่งหนืดกันจังเลยอะเห็นวิ่งอยู่กับที่เลยอ่ะ
โอ้ยอีกแล้วโว้มึงยังไม่จบเว้ยไอ้เหี้ยกัดไม่ปล่อยนะไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่คิววิ่งต่อ
ไอ้สัตว์ปล่อย ไอ้สัตว์แล้วปล่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เปิด เปิดดิ เปิด เปิด โอ้ยชิบหายละ
เร็วๆดิ
บังใครเปิดบังใคร
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมายังอ่ะ
มันไม่ได้อ่ะ
เอาไม่เปิดอ่ะ อ๋อไม่เปิดโอ้โห
เปิดอะไรเรามีผีมันสวนหลังมา
เฮ้ยเปิดยังไงอ่ะสรุป
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่บัฟดักหน้า Enderman
ไอ้เกมนี้เปิดยังไงวะ
เฮ้ยผมตายพี่ร้อย
เปิด น้ำเปิด อื้อหือ อื้อหือ ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว
เหลือพี่คนเดียวแล้ว solo player
ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว
ไอ้เหี้ยผมยังเหี้ยเลยแบบเห็นเห็นผสมผมพี่เลิงแสงได้อะ
ชิบหายแล้ว ปุ่มชิปกู
คือ
ปุ่มชิปกู
คือประเด็นคือเน็ตช้าด้วย
stamina จะหมด stamina จะหมด
อย่าไปสนวิ่งต่อไป
วิ่งอะไรล่ะ stamina จะหมดแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ฮึด โอ้
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้
นึกว่าต้องวิ่งใหม่ซะแล้ว
โอ้ โอ้ ที่อยู่ลำพังที่นี่
อ่ากูเจออีกแล้ว
เป็นไรนมหนุ่มเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้เลยอะไรมาไม่รู้แต่เข้าตู้ก่อน
ท้องร้องท้องร้องท้องร้องหิวข้าวเหรอ
มีให้เข้าตู้แล้ว
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเหมือนกันได้ยิน
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ได้ยินเหมือนกัน
เมื่อกี้นี้สงสัยเมื่อกี้นี้ท้องท้องใครร้องหรือเปล่ามันหิวข้าวเหรอ
ลองออกตู้ เออหิวข้าวแหละอย่าไปคิดมากเลย
เปิดเครื่องไฟฟ้าสี่เครื่อง เฮ้ย
โอ้ยคนไอ้คนมา
อืม มีมีตู้ให้แอบอย่างนี้แปลว่าใช่เลยอืมแปลว่าต้องต้องเจอแน่นอนมีตู้ให้แอบ
ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวเพื่อนนะกลัวเออไม่ไม่ได้กลัวผีนะกลัวเพื่อนตอนเนี้ย
กูกลัวมึงเนี่ยแหละ ทำเสียงอะไรบุบบับบุบบับ
โอเคครับผมไปแล้วครับขอให้โชคดีทุกคนโชคดีครับ
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ได้เครื่องปั่นไฟนี่
ไอ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย Dead by Daylight
เฮ้ยผมซ่อมแล้ว เข้าตู้แหละ
ไอ้ Dead by Daylight Dead by Daylight
เฮ้ย
ได้ยินเสียงหัวใจแสดงว่ามันน่าจะนี้อะ
ได้
เฮ้ย
อ๋อต้องหาต้องหา
อะไร
เฮ้ย
สี่เครื่องเลยเหรองั้นผมไปหาอีกฝั่งให้แล้วกัน
มัน มันอยู่ มันกำลัง มันลงข้างล่างแล้ว
โอ้ เฮ้ยยังไม่กรีดไม่กรีดโอ้ย
กรีดทำไมรู้ว่าเป็นคนดัง
ผมไม่กรีดเลย สุดยอด
เฮ้ยพี่คิว ถ้ามันกรีดใส่พี่พี่ก็บอกไปเลยไม่ต้องกรีดใส่รู้ตัวว่าเป็นคนดัง
<laughs> ไอ้สัส
เฮ้ยไปห้องไหนเนี่ย
ปิดตู้ไว้ก่อนเลยเหี้ย อย่ามาอยู่ใกล้กู
เอ้า
เออ
โอ้แม่งแคมป์หน้าตู้เลยแล้วผมจะหนียังไงอ่ะโอ้ เกม เงางี้เลยเหรอ
เกม ทำไมสร้างมาแบบนี้ เออ
ไปแล้วผมรอดละผมรอดละผมรอดละ
วิ่งเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้า Robux สุดยอดมาก
กูลงไปข้างล่างแล้ว
กินแล้วกิน เฮ้ยเหลืออีกอันเดียวเนี่ยทุกคนเร็วช่วยกันหน่อยเร็ว
หาอยู่หาอยู่ไอ้เหี้ย
สวัสดีพี่คิว
กูก็ดักหน้าประตูอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย ใช้เสียงฟังเน้นฟังเสียง
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่รอเล่น
เออเจอแล้วเจอเครื่องสุดท้ายแล้วเจอเครื่องสุดท้ายแล้วเจอเครื่องสุดท้ายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ใกล้ใครอ่ะ
มันมันอยู่มันเฝ้าเครื่องสุดท้ายไม่อยู่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ล่อมาเอง
ใจเย็น
เฮ้ยมันร้องเป็นลิงเลยเอ้ยมันขึ้นมาแดกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มันดักเครื่องสุดท้ายเลยอ่ะ
ไอสัตว์ลูกกูดูว่ามันจะไม่สวนแม่งเอ้ย
เฮ้ยต้องต้องมีคน เอางี้แผนแผนคือให้ให้ฟิวไปซ่อมเดี๋ยวพวกเราล่อให้โอเคไหม
เออโอเคได้ได้มามามาแต่มันอยู่ไหนวะ
ได้ ผมจำผมจำได้แค่ว่าผมวิ่งขวา
เมื่อกี้โอ้โหนึกว่ามันจะไม่วิ่งมาหาไอ้เหี้ยวิ่งมาอีกทีคือสับขากูเรียบร้อย
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันแคมจริงไอ้เชี่ยมันแคม
ผมอยู่ชั้น
จริง
ผมอยู่ชั้นสองแล้วผมไม่ได้ดูดิ
เอาเอาง่ายๆอ่ะพอวิ่งไปทางขวาอ่ะมันจะมีเหมือนไฟไฟไฟสีแดงอ่ะ
มาแล้ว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 
วิ่งตรงไปตรงนั้นเลยจะมีห้องนึงเปิดไว้อยู่ไม่รู้ว่าเปิดหรือปิดตอนเนี้ย อุ้ย
เขาเจริญแล้วแล้ววิ่งมาทางซ้ายไป
โอเคพี่ขอบคุณมากวิ่งละ รอรอไว้นะพี่รอไว้นะผมผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
มามามาเออ
วิ่งไปซ่อมวิ่งไปซ่อม
มันกำลังพี่พี่ตายแล้วนะพี่ตายแล้วนะ
ไปไหน
ไอ้วิ่งต่อด้วย
ไปเฮ้ยจะปิดประตูทำไมล่ะโอ้โห
โอ้ยปิดกันผีปิดกันผีเห็น
มาดิ มาดิเดี๋ยวรับเองมา มามา
เรียบร้อยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยรอตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ทันใส่กุญแจเลยกูแค่ใส่กูแค่ไปเปิด generator กุญแจออกเรียบร้อยแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ย
คุณมีที่ไหนกัน
อ้าวอ้าว
เออเออเออฮะ
อ๋อ
บังคับ
อ๋ออะไร
เฮ้ยเก็บเจ็ดนาทีไปด้วยได้ไหม
เฮ้ย คุณปู
ประตูล้าง
คุณปูเอนดอฟ
เรียบร้อย chapter หนึ่งจบแล้ว
เฮ้ยแกนดาบนี่ว่ะ
เออฮะ
เฮ้ย แกนดาร์
คุณมาทำอะไรที่นี่
อะไรอะ I have been
ถามโง่ๆอีกแล้ว
มามาหามาหามาหาเงาะกิน
inviting you มาหากล้วยกิน จะยังคงขอบคุณสำหรับการเล่นค่ะที่ใส่กาแฟในล็อบบี้ โอ้โห ทำกูตกใจมากแม่ง
ผมไม่ตกใจเลยแม้แต่นิด
อะไรอ่ะ
ขณะที่คุณเข้าถึงกำแพงในล็อบบี้
เดียวอะ เฮ้ยแบ็คใช่ไหมไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไม่เห็นน่า
โอ้โห
จะอะไรก็ช่างเถอะเอาเป็นว่า
กลัวเลยเกมกระจอก
จบสักทีโอ้
ไปไปไปหน้าล็อบบี้แล้วก็ปิดคลิปเลยไป
<laughs> โอ้เหนื่อย
เกมกระจอกเกมกระจอก
ก็ไม่เท่าไหร่นะแบบว่าก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับอืม
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเกม
แต่ก็ตกใจตอนจำสแกร์อยู่นะ
เกมโสกัง
<laughs> ก็โอเคครับผมก็เกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะผวาอยู่ใช้ได้เลยนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ stream ใหม่ๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย